สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับเนาะบรรยากาศยามเช้าของวันอังคารที่ 20 ของเดือนพฤษภาคม 2568 ครับ บรรยากาศอยู่หัวไฮ่ปลายนาครับพี่น้องครับ สภาพอากาศเมื่อนี้ก็เป็นน้ำหมอกลงแห้งอยู่เด้ เป็นหมอกลง ตะเวนขึ้นสูงแล้วครับพี่น้องครับ ตะเวนขึ้นสูงนะ ทางทิศตะวันออก ตะเวนขึ้นสูงแล้วครับพี่น้อง เขาเจ้าหว่านข้าวไว้ ข้าวกำลังงาม อยู่ทางบ้านบ่าวกระโดนฝนบก ช่วงนี้ฝนบ่ตกครับพี่น้องครับ ฝนบ่ตก อยู่ในตัวเมืองเมื่อวานนี่ ก่อนสิเลิกงานครับพี่น้องฝนตกแห้งดิ บัดเลิกงานขี่รถกลับมาบ้าน มาหอดบ้านบ่มีหอดฝนครับพี่น้อง สวยมากก็คือสิฮ้อนครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูทำการทำไร่ทำนาเนาะ ฤดูหว่านข้าว สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อเนาะครับเนาะ ข้อมูลแนวทาง ของตัวเลขครับจากหลายสำนักหลายอาจารย์ ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ครับพี่น้องครับ ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 ข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์สิมาอัปเดตพี่น้องได้รับชมในคลิปนี้คือเก่าเนาะครับเนาะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 2 ครับพี่น้องครับ มีแนวทางของอาจารย์สมชัย คอนธนกิจ แอดต่อ อาจารย์สามารถ แอดนิกร แอดสั่งอาจารย์จอย แนวทางแอดซันเดย์ครับ นกนำโชค แอดวันชัย แอดน้ำพุเศษคมหลักลอยคนบนฟ้า สู่ตารางของศาลาพักใจครับ ก่อนจะค่อยเบิ่งข้อมูลแนวทางครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ มาเริ่มกันที่ใบแรกครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ใบแรกในคลิปนี้ก็สิเป็นแนวทางสูตรตารางของศาลาพักใจ เพิ่นให้มา2 5 0 3 6 แล้วก็98ครับพี่น้องครับกับเบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะ ถ้าเกิดมาเกิดชอบก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ พิจารณาจับคู่บังครับพี่น้องครับ <coughs> ใบนี้หลักร้อยคนบนฟ้าครับ พอไหนมา 02516 347ครับพี่น้องครับหลักร้อยคนบนฟ้า ใบนี้แนวทางของเศษคมครับสองตัวล่างเพื่อนให้วิ่งล่าง2ครับ ก็มี02 32 2คู่2หางน้ำกันครับพี่น้องครับ สำหรับข้อมูลแนวทางของ เศษคมนะครับเนาะสองตัวล่าง ยังหามุมพี่น้อง มันสะท้อนแสงครับ ใบนี้แนวทางของแอดน้ำพุครับ เพิ่นให้มา48พี่น้องคู่เดียวหางเดียวแขนๆ ใบนี้สองตัวล่างครับของอาจารย์วันชัย ของแอดวันชัยในงวดที่ผ่านมา87ตรงเลยพี่น้องนี่87ตรงล่างครับพี่น้องครับ ส่วนข้อมูลในงวดนี้ครับพี่น้อง ข้อมูลในงวดนี้แนวทางของแอดวันชัยนี่เพิ่นให้มา849414 869616 889818ครับพี่น้องครับเพิ่นมักเพิ่นชอบส่วนโตนี่8494ว่าซั่น ข้อมูลแนวทางของ แอดวันชัย ใบนี้แนวทางนกนำโชคครับนกนำโชคนี่เพิ่นให้มา94 84 98 894ครับ กับเบิ่งใบเนาะครับเนาะ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดซันดีครับเพิ่นให้เด่น8มี83 81 381 581ครับ ใบนี้อาจารย์จอยคอกสร้างครับพี่น้องเห็นชัดบ่เนาะนี่เนาะ3ตัวเพิ่นให้มา875 842 886 815แล้วก็7542 8615ครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์จอยคอกสร้าง ใบนี้แนวทางแอดสร้างครับ แอดสร้างเพิ่นให้เด่นหา ก็มี25 95 92 3ตัว925เพิ่นมักครับเพิ่นมักเพิ่นชอบเนาะรักมากที่สุด25ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของแอดนิกรครับแอดนิกรเพิ่นให้เด่นเก้า มี96 69 02 3โต169 196 369 396ครับ ใบนี้อาจารย์สามารถครับเพิ่นให้วิ่งรูด6กับ7ครับ3โต460 671 2โตก็มี40 60 64 61 71 67ครับ สำหรับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์สามารถ กับเบิ่งไว้ครับพี่น้องครับ เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะ ใบนี้แนวทางของแอดต่อครับข้อมูลของอาจารย์เพิ่นในงวดที่ผ่านมา ชุด2โต09พี่น้อง09ตรง09ตรงบนครับส่วนข้อมูลในงวดนี้ครับ แอดต่อ เพิ่นให้เด่น9กับ8ครับมี91 99 81 89 3โตครับ799 081ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมชัยของธนกิจกับ ให้ด้วยใจ เพิ่นให้มา0 5 1 5 2 5 0 6 1 6 2 6 0 9 1 9 2 9ครับหลักร้อย2 4 5กับเบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางครับพี่น้องครับสำหรับข้อมูล แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะ ขอย้ำกับพี่น้องครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ครับพี่น้อง ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวกระโดน ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีไม่แห้งครับผมรักษาสุขภาพกันนำ พบพรคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ